แต่หนูพูดความจริงเสมอ พร้อมตอกย้ำว่า เธอไม่จำเป็นต้องวิ่งตามคำอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ แค่ยืนในความจริงของตัวเองก็เพียงพอแล้ว ชีวิตไม่ได้มีแค่เรื่องรัก แต่มันมีความสำเร็จอีกหลาย part ณิชาเผยว่า ตอนนี้เธอโฟกัสที่งาน เพิ่งกลับจากการเดินพรมแดงที่เมืองคานส์ในฐานะนักแสดงไทยที่ได้รับโอกาสระดับโลก เรามีเพื่อนดีๆ มีงานที่เรารัก มีคนรอบตัวที่ให้พลังบวก นี่แหละคือชีวิตของหนูตอนนี้ ไม่สะเทือนใจกับคอมเมนต์ดราม่า ใครอยากคิดแบบไหนก็ห้ามไม่ได้หรอกค่ะ เรารู้ว่าเราคือใคร เราพูดความจริงในแบบของเรา และเรามีสิทธิ์เลือกที่จะไม่อธิบายทุกอย่างได้ การเปิดใจครั้งนี้ของณิชา ไม่เพียงจะสะท้อนถึงความเข้มแข็ง แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนกล้ารับผิดชอบชีวิตของตัวเอง กล้ารักตัวเอง และกล้าเดินบนเส้นทางที่เลือก โดยไม่ปล่อยให้เสียงใครมาหยุดคุณได้ แล้วคุณล่ะ เคยมีโมเมนต์ที่ต้องเลือกเอง 100%แล้วไม่เสียใจทีหลังบ้างไหม